ยาสูบไหม
แต่ว่าได้เสพยา
สูบยาไหม
เสพยาอยู่แล้ว
ยานี่เสพไหม
เสพยาไหมครับเสพยาไหม
ยาบ้านี่เสพไหม
ยาบ้าเสพไหมยาบ้า
โอ้เวลา
ครับเรียบร้อยเดี๋ยวคุณลุงนำไปดูเลยนะ
นำที่ว่าลุงซ่อนไว้พาไปดูที่ซ่อนไว้
ที่เก่าเนี่ย
ยอมรับจริงผู้ชายตัวจริงอ้าว นะ
โอเคเจ้าที่หยิบมาครับ
ใส่ถุงมือนะครับเรียบร้อย
ครับ นี่ครับคุณลุงเขาบอกว่าเขาเอายาเสพติดมาซ่อนไว้ตรงนี้
โอ้ มาฝากไว้เดี๋ยวมีคนมาเอาก็ให้ยกไปเลยขบวน
โอเค แล้วคุณลุงอ่ะคุณลุงเอาอันยามาเนี่ยเขามาให้เนาะ คุณลุงเอาเงินให้เขากี่บาทครับ เอาเงินให้เขากี่บาท
10,000
10,000นะครับ10,000แล้วก็
มีคนมาเอาก็เขาบอกว่าให้ขาย 17,000ให้ยกหมดไปเลย
อ๋อถ้าว่ามีคนเอาให้ขาย 17,000แต่ถ้าว่าคุณลุงขายคุณลุงจะขายแบบไหน ขายเป็นแบบไหน
ถ้าไม่เยอะขายแบบไหน
ขายแบบนี้เลย
แบบยกอย่างนี้เลย
อ๋อขายแบบยกเลย 17,000ถ้าหมดนี่นะ 17,000อ๋อโอเคครับโอเค
ถ้าถือว่าเขาติดเนี่ยมีคนมาขายให้แต่ว่านี่มันไม่ได้อะไรนะ
เดี๋ยวดูนะครับ อ๋อเป็นยาบ้าครับยาบ้าจริงๆครับ นี่ฮะยาบ้า จะไปทำจับกุมคุณลุงก็จะได้สิทธิ พบญาติแจ้งญาตินะครับเนาะแจ้งญาติ พบทนายรักษาตัว นะครับตามสิทธิของคนไทยทั่วไประเบียบ
ไม่เป็นไรใส่
ไม่เป็นไรครับตามระเบียบเนาะ ผมขออนุญาตน้องครับเนาะขออนุญาตให้ลูกโอเคครับ
หวานกันกำลังพอดี
จะได้วุ่นวาย
ใครรับแกก็ วันนี้เล่นไม่กี่เม็ดหรอ ฮะ
นี่มีร้องสี่คนนู่น จะได้แบ่งๆกัน
ยังกี่เม็ด วันนี้ไปกี่เม็ดละ
กินเป็น2 เม็ดเดียว
2 เม็ดเม็ดเดียว
แบ่งมาสอง
โทรหาแล้วนะ
8 ถุง
เก็บ สีดำ
อันนี้คือ เอาคำสั่งของปกครอง
ถ่ายให้หล่อๆนะพี่
หนังตักคุณต้องหาครับ